สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ต่างคนต่างเฮง ห้าราศีนี้มั่งมีโภคทรัพย์ คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของ ห้า ราศีที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าจะมีชีวิตที่ก้าวหน้า การเงินก้าวกระโดด ดวงเศรษฐีก้าวไกลกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเตรียมขนเงินขนทองกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเข้าสู่ช่วงปลายปีอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะหมดปีกันไปนั้น มีเลขเก้า ซึ่งถือเป็นเลขนำโชคของแต่ละเรื่องราวค่ะ และคนทั้งห้าราศีนี้ก็จะมีดวงดีรับเดือนเก้านี้อย่างเห็นๆเลยนะคะ ว่าแต่จะมีราศีไหนบ้าง เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ เรียกได้ว่าการงานจะโดนผู้ใหญ่จับตามองนะคะ พาดพิงถึง แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของชื่อเสียง แต่จะมีความสำเร็จดีในเรื่องของการค้าการขายค่ะ การเงินยังต้องวางแผน ยังไม่เหมาะกับการซื้อของใหญ่ๆนะคะ มีคนมาแอบรักแอบชอบอยู่ค่ะ อยู่ดีๆจะได้เจอคนดีๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ เรียกได้ว่างานราชการดีมากๆนะคะ มีชัยชนะเหนือคนอื่น มีงานใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสย้ายงานไปต่างชาติด้วยค่ะ การเงินการลงทุนสำเร็จดี แต่อะไรที่มีความเสี่ยงมากยังต้องระวังอยู่นะคะ ด้านความรักคนรักจะมาจากแอปหาคู่ มีทั้งในและต่างประเทศเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ราศีถัดไปคือ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ อาจจะถูกแทงข้างหลังในช่วงนี้นะคะ และอาจจะเกิดวิกฤตที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลจะดีมากๆเลยค่ะ การเงินยังต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เคลียร์หนี้ได้จะจบปัญหาทุกอย่างเลยล่ะค่ะ แต่ให้ระวังจะมีปากเสียงกับคนรักในช่วงนี้ แล้วก็ให้ระวังเรื่องรักสามเศร้านะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีคือ ท่านที่เกิดในราศีกันค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เรียกได้ว่าดาวราชาโชคมอบให้แก่สตรีแล้วค่ะ ดวงเศรษฐินีมาแรงมากๆ การงานมั่นคงดีเลยนะคะ การเงินก็มั่นคงดีค่ะ รวยมากๆ มีเงินแบบพร้อมเปย์สุดๆเลยค่ะ ความรักช่วงนี้ไม่มีก็ได้ ได้ไม่ดีไม่มีดีกว่านะคะ เพราะว่าเรารวยแล้วก็เลือกจะโสดแบบรวยๆซะมากกว่าค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ การงานเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ สำเร็จทะลุเป้า เจ้านายสนับสนุน ชนะทุกอุปสรรคทั้งปวงค่ะ การเงินกลับมาดี ลงทุนกำไรงาม มีรายรับเข้ามาดีมากๆเลยนะคะ คนรักก็สนับสนุนกันดี แฮปปี้เข้าใจกันทุกอย่าง คนโสดมีสิทธิ์เจอคนรักที่มาจากต่างแดนด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงห้าราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์มั่งมีโภคทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ